แล้ววันนี้นะครับเราจะมาแกะน้อง HIRONO ReShape 3,450 บาท
ฮิโรโนะรีเช
เราเริ่มมีสติแล้ว
สติ มีสติมาก
แกะมันคุ้มจริงๆอะไรนะ
คุ้มจริงมา อุ้ยอยากเขย่าแล้ว
ฮะ
ดี
ไม่ใช่ซีเคไม่ใช่
อีดี นี่เหรอไม่ได้
นี่ดูไม่ค่อยสกปรก
ตัวใหญ่มาก สิ้นหวังมากอี
อุ้ย
อุ้ยอะไรอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่โบ๊ทค่ะ
วันดีนะเอ้ยสรุปช่องใคร
ช่องมึงไงขอเป็นแขกรับเชิญหน่อยได้ไหม
อีดอกพักก่อนค่ะกูอะไปแขกรับเชิญ
อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเลย
เออ
ไดมอนด์วัดไม่ใช่ละ เป็น
เป็นช่องธนพลอีดอก
สมประสงค์
สมประสงค์ด้วยเหรอ
channel ไลฟ์สไตล์หมดเลย
อีควายสรุปว่าเนี่ยช่องใครกูยึดแล้วนะ
ช่องนี้สิคะ Diamond Pollawat ค่ะ หน้าเก่าหน้าเดิม
อีควาย
นี่ปีใหม่แล้วนะ
เอาจริง
หน้าใหม่ปะเนี่ย
กูแขกรับเชิญจริงเหรอมาเกือบทุกคลิปเลยเหรอ
ไม่สนใจมุกกูเลยแรงมาก ต้อง
ปีใหม่แล้วปีใหม่แล้ว
เพลงนี้แล้วปะจนไม่เห็นกับตา
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
โดนบ้างไงแต่ไงรู้สึกยังไงบ้างอีดอกมันโดนเมน
เฉยๆชอบมาก
อีควาย
โอเควันนี้มาทำอะไรคะ
อ่ะ วันนี้เราก็จะมาเมคแต่งหน้ากันนะ
ฮะ
ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้วันนี้มาหน้าสดเลย
อุ้ยเห็น
ครั้งแรกมาหน้าสดเลย
ปกตินะอีนี่ปล่อยหน้าสดตลอดอีนี่ก็จะแต่งหน้าก็ทุกคนก็จะเห็นความแบบอีโมดหน้าเยี่ยอีมอนหน้าสวยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะบูลลี่อ่ะบูลลี่ตัวเองทำไมอ่ะโอเควันนี้เราจะมาแกะ art toy อีกแล้วเป็นคอลเลคชันที่กำลังมาแรงมากในช่วงนี้
ใช่
คืออะไรคะ
ก็คือฮิโรโนะ
ฮิโรโนะวี
เวอร์ <laughs> เราหนึ่งจะเอาฮิโรโนะเวอร์5หรือจะเอาฮิโรโนะ ReShape
Reshape
โอเค
แล้ววันนี้นะครับเราจะมาแกะน้องฮิโรโนะ ReShape
ฮิโรโนะรีเชฟ
อะไรอ่ะ นี่
เลิศ
คือต้องบอกก่อนว่าคอลเลคชันนี้เป็น
เออ
V5 ละ
อืม
ของ HIRONO ซึ่งเราก็ทำการ
อ่า
pre-order ไปเขาปล่อยตัวมาช่วงสิ้นปีที่แล้ว
ปลายปีที่แล้ว
เราก็ได้มาแต่ว่าเพิ่งจะมีโอกาสมาแกะกัน
ดองไว้แบบ
ใช่
นี่จะขึ้นลาแล้วนะฮิโรโนะ
แรงมากคือทริปปีนี้เราเยอะความใฝ่ฝันความต้องการจะทำมันเยอะเกิน
ใช่ เออ แล้วเราก็ไม่ได้แบบแค่แกะกล่องสุ่มอ่ะแล้วก็ต้องทำนู่นทำนี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ เดี๋ยวขอแกะให้มันพูดให้คุณผู้ชมดูโฉมน้องนิดนึงนะ
เออเออเออนี่
นี่
เออ
เป็นไงล่ะ
สวยมาก
สวยสิของมึงวันเนี้ย
<laughs> ก็เลยบอกว่าต้องระวังไง
ต้องแบบว่า
นี่ยังไม่ได้แกะซีนนะเดี๋ยวต้องดมกระดาษเป็นแบบ
อ่ะคอนี้คือยังไงพี่โบ๊ท
คอนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่5แล้วของฮิโรโนะเนาะก็เราก็เคยแกะฮิโรโนะไปแล้วเมื่อตอนที่ต้น
คลิปแรกเลยแล้วก็
คลิปแรกๆที่แกะกล่องสุ่มแล้วได้ secret
แล้วยังไง
ก็คือเวอร์ชันเนี้ยเราก็ต้องตามเก็บต่อเพราะว่าตอนนี้เรามีทั้งคอลเลคชัน2 3 4แล้วเราก็ต้องมี5ขาด1ขาดเวอร์ชัน1เดี๋ยวจะไปตามเก็บไม่ได้
นะฮะแล้ววันนี้คาดหวังไหมกับ Secret
เอ้ยมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วระดับเราวะไอ้
ไม่ได้อยู่แล้วฮะ
นี่ <laughs> แชมพู
โอเคก็คือคอนี้เขามีแค่ 9ตัว
อ่ะ ใช่บวก secret เป็น10
ก็คือ ใช่ก็คือถ้าไปในราคา Official เนาะก็คือจุ่มละ380 บาท
ประมาณนั้น
แต่เราไม่ได้ซื้อในไทยรอบนี้
เอ้ย
นะคะเราไป pre-order มาจากพ่อค้าแม่ค้าที่นำเข้ามาอีกทีหนึ่งเราหาราคาที่มันแบบน่ารักน่ารักเพราะ
อ่า เออ
เราเริ่มมีสติว่า
สติมีสติมาก
คือแต่ก่อนถ้าใครได้ดูคลิปของเราเนาะเราก็จะมีความแบบว่าไปต่อไอ้นี่เลยไปยืนรอหน้าช็อปเลยบวก 1,000 หนูก็ซื้อบวก500หนูก็ซื้อบวก 1,500 หนูก็เอา
เออปล่อยใจ
แต่ตอนนี้คือปล่อยใจแล้วปีใหม่เป็นคนใหม่รอได้อะไรรอได้
อะไรรอดูคนใหม่เป็นไง
อันนี้ราคาดีมาก
เออ พาราก็คือของราคาดี
ก็ ราคา ในราคา 3,450 บาท
บวกนิดเดียวเอง
บวกแค่30 บาทใช่ไหม
บวก30 บาทคุ้มนะ
แกมันคุ้มจริงๆเอาง่ายๆ30
คุ้มจริง
บาทก็ถือซะว่าเป็นค่าไปต่อแถวต่อเวลา
เออ
โอเคมาคอนี้
เออ
ก็มีความสีสันนะ
สีสันยังไง
ก็ข้างในจะเห็นมีความแบบเละเทะมากเลยสีสั่น
ใช ก็คือข้างนอกอาจจะดูแบบว่าเทาๆหม่นๆอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นสีเหมือน feel แบบลายหินอ่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้างในก็จะมีความแบบสีสันคือคอลเลคชันนี้จะมีความ art ใช่ว่า art สุดในบรรดา4คอลเลคชันที่ผ่านมาเลย
มาขออนุญาตแกะนะคะ
แกะเลยแกะเลยแกะเลยค่ะ
ไม่ที่
วันนี้เราจะมาตีความแบบว่าตีความแบบในเราเองนะไม่ดราม่าหมายถึงว่าไม่เราไม่ได้ตามใครเลยแล้วก็ตีความหมายตามที่เราเสพสิ่งของเราเองเนาะ
ใน ใช่ ใช่ถ้าไม่ถูกฉันก็เม้นด่าได้แท็กอีโบสเลย
แต่ก็อย่าด่าเยอะแต่ก็อย่าด่าเยอะ
อันนี้ค่ะดูหน้ากล่องก่อนเลยนี่หน้ากล่องเป็นยังไง
สวยมาก
มายังไงต่อนะ
ก็คอลเลคชันนี้นะคะก็จะมีความ art มากๆแกก็จะมีทั้งหมดที่พี่ม่อนบอกไปทั้งหมดคือ 9 character
9 ตัว แล้วหน้ากล่องเขามีความ
อ่ะ
texture ไงพี่โบทรอบนี้
หน้าก็คือรอบนี้ก็จะแบบเป็น feel กระดาษเหมือน100 ปอนด์รู้จักกระดาษ100 ปอนด์ไหมครับพี่ม่อน
รู้จักค่ะถามเหมือนกูไม่รู้อีกแล้วอีดอก
จะเป็นกระดาษแบบ ไอ้ เปิดเลยดีกว่า
ให้เจ้าของบอกเขาเปิดอะ ขาดไปเลย
อีดอกไม่ได้นะขาดไม่ได้อุ้ยกล่องสวยมาก
ขึ้นมาเลยคุณแม่
อ่ะเอากล่องไหนก่อนให้เธอหยิบให้เกียรติให้เกียรติ
เอา กล่องนี้
โอเค
เอาเลยอุ้ยเอาของยากมาก
อุ้ย
อุ้ยให้เขาดูให้เพื่อนดู
แกกล่องมันมีความใหญ่มากนะแต่ว่าน้ำหนักแบบไม่ได้หนักมาก
อะไรนะ
อุ้ยอยากเขย่าแรง กล่องพูดคืองานเนี่ยไอคอลเลคชันเนี่ย detail มันเยอะเว้ยอย่าไปเขย่า
แกะเองดีกว่า
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมึงด่าสาปแช่งกู
กูไม่ซีเรียสกูไม่ซีเรียสเลยมึง
ไม่มี secret ไม่มี secret เอาแล้วเอาแล้ว
ให้ดูถุงก่อน
ก่อน
ลักษณะถุงนะคะอุ้ยถุงดีมากรอบนี้ถุงจะมีความแบบสีแกรนิตเหมือนกันแล้วก็จะมีความสักไม่มันวาว
เหมือนหน้าไอ้โบทเลย
เฮ้ยดี
จริงเลยเหรอไม่นงไม่นับเลย
ก็ฉีกก่อนไงแล้วก็นับ1 2 3หยิบออกมาโอเคปะ
อ๋อ แป๊บหนึ่ง อยากได้ตัวไหนที่สุดไม่เห็นบอกคนดูเลย
ลืมบอกเลยฉันชอบตัวที่สีหกใส่กับตัวจรวด
ฉันชอบตัวน้องสารส้มกับไม้แผ่นเสื้อ
1 2 3อุ้ย
อุ้ยฮ่าไม่ใช่ secret ไม่ใช่
อีดี ไม่ secret ก็ดีใจอุ้ยสวยมาก
อ่ะดูการ์ดค่ะ อุ้ยโบดูข้างหลังดิ
อุ้ย การ์ด อุ้ยการ์ดดีมากนะแก
ว้า
เดี๋ยวให้ดูการ์ดก่อน
เออ
คือการ์ดอาจจะมีเป็นความแบบเป็นสีแต่ว่าเหมือนคุณหลังบอกว่ารอบนี้ตัวการ์ดอะแล้วก็พวกตัว detail น้องอาจจะไม่ได้ทำ dark มากนี่เหรอไม่ dark
เฮ้ย
คุณหลังนี่เหรอไม่ dark
แต่พอดูนี้ดูไม่ค่อยสกปรกนะโบ๊ทอะยังไงอธิบายสิ
สวยมากใช่มันมีความ art อะตัวการ์ดนะคะข้างหลังจะเป็นรูปลายเปลือกไม้แล้วก็ตัวข้างหน้าน้องอาจจะเป็นเหมือนตัวต้นไม้อันนี้น้องจะมีความเป็นแบบเหมือนต้นไม้เนาะคือตัวขาน้องอาจจะ
เออ
ยึดตัวกับตอไม้ที่แบบว่าอะไรสักอย่างแล้วมือของน้องอาจจะเป็นแบบกิ่งไม้ออกมา
เออ
แล้วก็จะมีแบบใบไม้งอกมาแล้วก็
แล้วตรงนี้แล้วตรง
ตรงนี้ตรงช่วงหน้าอก
หัวใจอ่ะเออ
เหมือนแบบว่ามันหายไปแล้วถูกปิดตายด้วยแบบว่าเอาไม้มาตอกตะปูปิดตาย
เออเหมือนคนไม่มีหัวใจ
ไอ้
น้องมีชื่อว่า wood carving แปลว่าอะไรวะ
วูดอะไร จิต wood แปลว่าไม้ carving เหรอ
คาแปลว่าต้นไม้เฮ้ยคาแปลว่ารถ
ไม่คามัน มันรวมคำปะ
อ๋อ
carving อะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ไม่รู้แปลว่าอะไรแต่
อะไรวะแป๊บนึง แล้วถามซิริก่อน
โอเค
ซิริ wood carving แปลว่าอะไร
แปลว่าต้นไม้แกะสลักไงอีควาย
อุ๊ยแรงเกิน
สิริพูด
ขอบคุณมากอีซิริ
ไม้แกะสลัก
ไม้แกะสลัก
พูดผิดแปลว่าไม้แกะสลักอะไรอย่างงี้
อ่ะกี่คะแนนนะตัวนี้
ตัวนี้ให้10
ตัวนี้ให้
10 10เอ้ย10ฉันให้ 10 ขอโทษให้10ให้ 10แรงทำไมอ่ะเพราะ
อย่ามาไม่มั่นใจดี ตัวนี้ให้8พอ และ เฉยๆเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตัวต่อไปค่ะไม่มี secret
อีเหี้ยดิปาก1 2 3
เออไม่ใช่ secret
อุ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่ secret ก่อนอธิบายให้ดูการ์ดก่อนนี้ก็อุ้ยการ์ดสีฟ้าว่ะรอบตัวนี้นี
คืออย่างนี้ อุ้ย สีส่วยมากอ๋อเขาให้ความ texture เป็นเมฆพี่ม่อนเคย
แป๊บนึงฉันอ่านก่อนที่แกจะแปล
ได้
น้องคนนี้มีชื่อว่า
brush
เบิร์สเบรส
brush brush brush
แปลว่าอะไรลองเดาซิอ่ะลองเดาซิ
ลมลมอะไรอย่างงี้ป่ะแบบลูกโป่งอะไรอย่างงี้ป่ะ
หรอ อ๋อ ซิริบอกว่าระเบิด
ระเบิดของน้องนะคะคือตัวน้องแกเคยเล่นแบบลูกโป่งลอยป่ะ
เออ
เออมันจะมีตะเข็บเว้ยน้องอาจจะมีตะเข็บที่เป็นเหมือนลูกโป่งและสีสันของน้องจะไม่เหมือนฮิโรโนะที่ผ่านมาสีสันน้องจะมีความเป็นเคลือบเป็น
เออใช่ ฉุดฉากแวววาว
ฉูดฉาด ใช่ก็จะสีตัดก็คือเขาจับคู่สีดีนะก็จะเป็นแบบเขียวเหลืองแดงน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
แม่สีเลยนะเนี่ย
ใช่แม่สีเลยแล้วก็ข้างหลังนะคะน้องจะมีจุกที่เป็นแบบจุกลมอ่ะเอาไว้แบบปล่อยลมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบน้องอ่ะกำลังเป่าท่อลมต่อเข้าหัวแล้วเนาะหน้าน้องก็จะแบบมีความแบบเต่งๆแต่ตัวมันด้วยนะ
สีเนี้ย ตัวนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่
แต่ตัวนี้เต็ม10ให้ 9.5 ค่ะเออเพราะว่า
ตัวนี้เต็ม 10 ให้ 8
ฉันรู้สึกว่ามันฉีก character น้องฮิโรโนะไปหน่อยให้8เหรอเพราะ
ให้ 8 8อีกแล้วขออธิบายตอนท้ายเลยได้ปะอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ได้ อุ้ยแรง ไม่ตอนนี้คิดไม่ออกกูรู้ แรงเวอร์เออ
น้องคนนี้มีความหลังที่
เอ้ย ทำเสียงเป็นไรครับ
หลากหลายอารมณ์มากเขาคนนี้เป็น
อ่าฮะ
LGBTQ+
ใช่หรือเปล่า
เพราะว่าเขามีความไฟร่านที่ร้อนแรง
วาย
และมีความ สงบสุดเสียวแบบสีเหลือง
ไม่ผิด
มีความเงียบสงบและมีความเย็นชา
เออ
อุ้ย
อุ้ย
กูเห็นแวบๆอีกแล้ว
อยากให้กูตื่นเต้น
เห็นแวบๆว้าย
อุ้ย อะไรอะไร
เห็นปะเห็นปะ
อะไร ไม่เห็นไม่เห็นนับเวลาใกล้ตายอีกเหรอ
หนึ่งสองโอ้ยติด
อะไรติดไงโน่ฉีกให้มันกว้าง
ว้ายอุ้ยตัวนี้10เต็ม 10 ให้ 10 ชอบตัวนี
เอ้ยเดี๋ยวนะ ชอบที่ว่าเหมือนเอลซ่าใช่ไหม
้ ไม่ชอบอะไรแบบใสๆขาวๆสาดๆครีมเฮ้ยใน
มีความน้ำแข็งปะ ขาวขาว
TikTok เขาเรียกตัวนี้ว่าน้องสารส้มกันนะ
จริงเหรออ๋อรับเอ้ย
ไหนลองสิ
แล้วมึงยังไม่อาบนะอู้ เปรี้ยว
อุ้ยจมูกเบี้ยวเลยทะลุปะน่ะอุ้ยโบสโอ้โหการมืดมากน้องชื่อว่าเฟดจิ้งอ๋อน้องคนนี้ชื่อว่าเฟดจิ้งแปลว่าแบบซิเซียวเสี่ยวจักรจี้ไหมคะ
อุ้ย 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 ซีเซียว เออ อ่ะ
อธิบาย
อธิบาย detail น้องนิดนึง detail น้องก็จะมีความแบบเหมือนเป็นผลึกเนาะแต่ละผลึกน้องเนี่ยจะมีความเหลือบเหลือบ metallic นิดนึงด้วยนะแล้วก็ตัวน้องอาจจะเป็นตัวเหลี่ยมๆแต่ว่ายังรักษา character ฮิโรโนะก็คือแบบหน้าน้องจะมีกระแล้วก็มอมๆนิดนึงแล้วก็ไม่มีคิ้วเหมือนเดิมเลย
เอ อ
แกตีความหมายว่าไง
ในคนนี้เหรอน่าจะเป็นแบบคนที่แบบไม่ค่อยมีความรู้สึกไหมหรือแบบไม่สบายเหรอซิเซียวฟิซซิ่ง
ซีเซียว
ซิซี่ป่วย
ฉันว่าความซีเซียวมันตีความหมายได้หลายแบบนะ
ๆหรือก็เป็นโรคเลือดโลหิตจางอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เป็นทาลัสซีเมียอย่างเงี้ยอีนะ อุ้ยสวยมาก
ครับเต็ม10 ให้เท่าไหร่ล่ะ
ตัวนี้10ค่ะ
นานไง
10แล้ว10แน่นอน หนึ่งสอง สามอุ้ย
อุ้ยน้องเฮด
น้องเฮดน่ารักมากน่ารักมาก
อันนี้มีความเป็น HIRONO หน่อย
ใช่อันนี้ก็
มีความเป็นแผล
อันนี้หุ่นน่ารักมากแกแล้ว
เออ
texture น้องอ่ะมันจะมีความแบบ แกเคยแบบเอาเห็ดที่มันกำลังจะกินมาแล้วมันจะมีความพุนๆน่ะ
เออ
มันพุนน้องพุนเหมือนเห็ดเลย
นี่การ์ดน้องค่ะ
แล้วตรงมือน้องมีผ้าพันแผลแล้วมีเห็ดงอกด้วย
น้องคนนี้มีชื่อว่า ปาราไซปาราไซอ้าวปาราไซแปลว่าปรสิต
พอชื่อปรสิตก็คือตีความหมายได้หลายแบบเลยนะปรสิต
ยังไงเอาเริ่มเลย
เอาตีความหมายแบบโกโก้หรือว่าจริงจัง
เอาจริงจังเลยแม่
<laughs> อย่างที่ว่าก็คือคำว่าปรสิตเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนการพึ่งพาอาศัยกันเนาะแต่เป็นการพึ่งพาอาศัยที่ ฝั่งหนึ่งจะเสียเปรียบแล้วฝั่งหนึ่งได้เปรียบ
โอ้
นึกออกปะ
เออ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 
มันเลยเป็นขึ้นชื่อว่าปรสิตแต่ถ้ามันเป็นฝั่งที่แบบ สมดุลทั้งคู่อย่างมันก็จะเป็นเขาเรียกกันว่าภาวะพึ่งพา
10เต็ม10
ประมาณนั้น
เพราะมึงอธิบายให้กูเห็นภาพ
เห็นภาพไหม
คือการพึ่งพาอาศัยกันของมึงคืออะไรนะฝั่งหนึ่งได้เปรียบฝั่งหนึ่งเสียเปรียบคือแสดงว่าน้อง
ใช่
HIRONO เสียเปรียบเพราะว่าเนี่ยเลือดน้องออกที่มือแล้วน้องพันแผลส่วนอีเห็ดนี้ก็แดงบานสมใจฉ่ำ
ถูก ก็เห็ด เห็ดก็เปรียบเสมือนแบบว่าเฮ้ยเอาต้มยำหน้าหน่อย
เด็ดแม่ง โอ้ย
ฉันอยากได้น้องหุ่นไม้เชิดก็คือ secret หนึ่งสอง ป๊าบ
อ้า
อุ้ย
วตัวหน้ากล่อง
ชอบมาก
นี่น้องมีฐานดูฐานน้อง ยังไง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 ชอบมากชอบมากเลยเหรอ
อุ้ยสวยมาก คือตัวนี้มันจะมี character ใกล้เคียงกับตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่ HIRONO ทำมา มันจะเป็นตัวปูนปั้นเหมือนกันแล้วก็มีพวกมอสขึ้นเคยเห็นไหม
เออเอออ๋อเออเออนึกออกแล้วที่ตัวละ 3-4 หมื่นอ่ะ
เออ ใช่อันนี้ก็จะทำ texture คล้ายๆกันก็คือน้องเป็นปูนปั้นซึ่งใส่ชุดตัวตลกอยู่เนาะแล้วก็น้องเนี่ยเป็นเหมือนตุ๊กตาไขลานเหมือนกับเวอร์ชั่น4ตัวหนึ่งที่มีตัวไขลาน character ว่าฟูคือตัว texture เนี่ยน้องจะเป็นปูนปั้นที่เป็นหินแล้วก็จะนั่งอยู่บนถังน้ำเนาะ
อ่า
แล้วก็จะน้องก็จะถือกุญแจไว้ด้วยซึ่งกุญแจจะเป็นสีทองข้างหลังน้องก็จะเป็นตัวที่ไขกุญแจสีทองเหมือนกัน
เออ
และประเด็นน้องอ่ะ
ยังไงคะประเด็นน้อง
มี detail เล็กๆนิดนึง
ยังไงคะ
ก็คือลูกกรงน้องอ่ะมันจะมีเป็นน้องไดโนเสาร์อยู่ด้านใน
อ๋อไอ้ที่เจาะอยู่บนหัวเนี่ยที่ชอบอยู่นะอ๋อ
ใช่ใช่ที่จะเป็นตัว character ที่น้องไดโนเสาร์ที่จะชอบเกาะหัวน้องอ่ะนี่น้องจะอยู่ข้างในนี้
นี่อ่ะเต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้10ค่ะ character ตัวนี้
ตัวนี้ให้9 พอ
เลิศทำไมให้9
ไม่รู้
ทั้งแม่งให้หาคะแนน
น้องคนนี้มีชื่อว่า Paradise Rod ไหนแปลว่าสวรรค์ที่หายไป
เนี่ยเห็นไหม แต่โกกันได้นะ
แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับสวรรค์ที่หายไปวะ
สวรรค์นี้หายไปก็อาจจะแบบว่าการมีชีวิตอะคือสวรรค์
อ่า
แล้วพอน้องแบบถูกแข็งเป็นหินเงี้ยพลาดชีวิตที่แบบพลาดความเป็นสวรรค์ของน้องไป รู้เก่งอีดอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามองปิดตาก่อน เอาไปเอาไป
อุ้ยวางใหม่วางใหม่เดี๋ยวนี้วางใหม่เดี๋ยวนี้วางใหม่เดี๋ยวนี้
ขอโทษ อ่า รู้สึกวางแรงเนาะ
วางแรงมาก
หนึ่งสอง
สองสาม
นี
ตัวที่ฉันช่อบทองมาก
โอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
วีการก็ทองดอกก็ทองเฮ้ย
น้องคนนี้มีชื่อว่าน้อง Drowning นะคะแปลว่าจมนำเก่งปะ
จมน้ำ
เฮ้ยเนี่ย up skill มาแล้วน้องจมแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับจมน้ำที่
เก่ง จมน้ำในที่เนี้ยคือจริงๆอ่ะมันไม่ต้องจมกันนะก็ได้มันเหมือนคำว่าจมดิ่งอ่ะนึกออกปะ
เออเออ
น้องอาจจะจมดิ่งกับความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยรอบตัวน้องอ่ะมันเป็นแบบ color สีทองอาจจะแบบตีความหมายเป็นอะไรสักอย่างก็ได้เช่นความรวยความหรูความแบบสุขสบายอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องอาจจะแบบไม่ได้ชอบน้องชอบความเป็นตัวเองน้องก็เลยเอาสีมาละเลงที่เสื้อตัวเอง
โอ้ย เออ
แบบว่าฉันจะเป็นแบบนี้ฉันจะไม่เอาสีทองสีฉันต้องเป็นสีนี้อะไรอย่างนี้
อ๋อเพราะว่าน้องพยายามจะเอาสีแดงมาใส่ใช่ปะ
อะไรอย่างนั้นอันนี้ฉันตีความเองนะ
เต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็มให้10เลยตัวนี้
ครับโทษนะ
เพราะมันตัวที่ฉันชอบ
ขออนุญาตให้10ด้วย
ทำไม
คือชอบความหมายที่แกแปลออกมาคือพอแกแปลออกมาแล้วมันมีความเป็นไปได้เยอะสูงมาก
อ๋อ ใช่ไหมใช่ไหมเออ
เสร็จเสร็จปุ๊บก็คือชอบมีความแบบเงาวาวซึ่งฮิโรโนะจะไม่ค่อยมีแบบ texture แบบเนี้ย
ถูก
คือต่อให้อันนี้จะวาวนะแต่อันนี้คือดูแบบดู
อ่าอ่าอ่า
glam อะ
ดู
ดู glam
ไฮดูไฮเอากราฟโอเค
glam เลย แบบติด glam เลยอะ
กราฟเลยปะ
เออ feel นั้นเลยอะ
พี่ตูนเลย
ให้10ด้วยเลยอ่ะไปเลย
เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือชอบ detail ถังมันน้องจะมีความแบบปัดเงาเหมือนขึ้นสนิมอะไรเงี้ย
ยังไงยังไง เออ
สวยมาก ยัง
พร้อมค่ะ
เฮ้ยตัวใหญ่มาก
โอ้ยดอกใจหาย
ว้า ว <laughs> ยี่มันมีความเป็นไม้เมื่อกี้เอ้ย
ใจหายเออเกือบแล้ว
อันนี้ก็เป็นตัวที่ฉันชอบอีกตัวหนึ่งอย่างที่บอกไปต้นคลิปก็คือฉันชอบสองตัวคือน้องทองแล้วก็น้องจรวดคนนี้อุ้ยใช่ที่บอกมา
อ๋อเหรอ เออนี่การ์ดเขาการ์ดเขาโชว์
อุ้ยน้องยืนบนดวงจันทร์
การ์ดเขา นี่ว่า น้องคนนี้มีชื่อว่า
อ่านชื่อเลยค่ะพี่โม
น้องเขาชื่อว่าโวเยอร์
โก้มากอีสัตว์แต่ละ character มันก็จะเอากล่องมาเล่นคนละแบบเนาะอย่างเวอร์ชั่น4ที่ผ่านมาก็จะทำเป็นตัว character ปีศาจที่เป็นกล่องไดโนเสาร์อ่ะส่วนคอลเลคชัน5เนี้ยน้องจะทำเป็นนี่จรวด
อ๋อ
ก็แปลว่าเหมือนกันเลยทำเหมือนแบบตอนเด็กเราก็จินตนาการเนาะชอบเล่นเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยฮะน้องก็คงแบบว่าต่อเป็นยาวอากาศเพื่อจะได้แบบ
เออ
พุ่งไป ล่องลอยความฝันน้องอะไรอย่างงี้
อ๋อหรือไม่ก็แบบเบื่อโลกนี้อยากไปอยู่ดาวอังคาร
เหมือนกูตอนนี้ที่เบื่อมึงอ่ะอีดอก
เออกูก็เบื่อมึงเหมือนกันแหละอีดอก
วิว
เห็นหรอ
ไม่เห็น
ห้ามจับฉีกเลยห้ามจับฉีกเลย โอ้โห
ฉีกเลย
อ๋อฉีกถึงเลย เลิศเลิศเลิศได้ได้
ได้แล้วอุ้ย อุ้ย
เหมือนเนาะชุดมันเหมือน secret มาก
เยี่ยเหมือนมากอุ้ย
ไม่เห็นหน้าคนตะกี้ปะ
เห็น ชับชับ
มึงนึกว่า secret เพราะหัวมันออกมาตอนท้ายไง
น่าเจือนน่าเจือน
แล้วก็ว่าไอ้ทำไมอีบนไม่กรีดวะ เอาชื่อว่า healing
แปลว่าอะไร healing
healing เหมือนแบบว่าช่วยฮิวใจหน่อยกำลังฮิวใจกำลังช่วยตัวเองอะไรแบบนี้ปะ
heal โอเคอ่ะ
น้องเขากำลังรักษาตัวเองอยู่หรือเปล่า
ฉันว่าชื่อเนี้ยมันมีที่มาเว้ยคือน้องอ่ะโอเคน้องอาจจะแบบเออใช่น้องกำลังรักษาตัวเองเพราะว่าน้องเป็นตุ๊กตา
ยังไง อ่า
แล้ว texture ของน้องนะคะมันจะเหมือนตัวผ้าพันแผล
เออ
เหมือนเอาผ้าพันแผลมาทำตุ๊กตาคือ texture มันจะเป็นลายเหมือนผ้ากระสอบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วน้องอ่ะจะมีความที่แบบว่าเยินแล้วก็ปิ้นออกมาแบบพวกปุยนุ่นที่อยู่ในตัวน้องปิ้นออกมา
เออ เออ
น้องก็เลยพยายามเอาตัวไหมพรมเนี่ยกับเข็มพยายามซ่อมแซมและเย็บตัวเองอยู่
เออ
ก็คือเป็นการแบบ healing
แต่เราฉันโอเคฉันขอเสริมได้ไหมอันนี้ฉันมองเพิ่มอีกนิดนึงคือ
ได้ ได้ได้ เออเออเออ
น้องอาจจะแบบว่าฮิวตัวเองได้ไม่สุดหรอกเพราะว่าไอ้ความที่มันขาดเนี่ยมันอยู่ข้างหลังอาจจะไปได้ไม่ถึง
อืม อืม ใช่
เออประมาณนั้นเพิ่มเติม
เขาเลยต้องมีคน support ไงคนเราว่าเออ
เหมือนที่กู support มึงปะ ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยตัวสุดท้ายแล้ว secret ไม่มาหรอกแกะๆไปเถอะมึง
<laughs> สิ้นหวังมากอี
ถ้า secret ไม่ออกตัวไหนจะต้องมานะ
เออขาดอะไรอีกตัววะ ฉีกเลยเหรอ่ะ
สิเลย หนึ่งสองฮึบ
ไม่ใช่ได้
หัวใจเราที่ไม่พอ
รักจริงไม่ละ
10 เต็ม10เฮ้ย
เออ
เฮ้ยข้างหลังโบ๊ทยังไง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 
อ่า คือ character ตัวนี้นี่ลาไปแล้วลอง
ลามาลาทำไม นี่การ์ดของเขาค่ะพี่โบ๊ท
อุ้ยสวยมากอ่ะอ่านชื่อเลย
กูอีกแล้วเหรอ
<laughs> ต้องถือการ์ดอ่ะ
น้องมีชื่อว่า costume
เออ
เออแปลว่าแบบเสื้อผ้าห้องเสื้ออะไรเอ่ยใด
อ่ะ ก็คือน้องอ่ะคือ costume ของน้องอ่ะมันจะมีความที่แบบเป็นความปกปิดเลยปกปิดในแบบว่าความเป็นตัวเราบางทีเราอ่ะไม่ได้อยากแบบ ไปเจอหน้าใครหรืออยากจะพบปะใครอะไรเงี้ยบางทีที่เราต้องแสดงสีหน้าหรือปั้นหน้าเราก็อาจจะต้องใส่หน้ากากนะอันนี้ก็คือน้องอะจริงๆเป็นหน้ากากนะหน้า HIRONO ตัวนี้เพราะว่าอันนี้คือลูกโป่งก็คือเหมือนตัวแทนของน้องเนาะแล้วก็แขวนด้วยชุดชุดยังไม่ได้ถอดป้ายเลยเห็นปะ
เออ เออ เออ
เออก็จะเหมือนว่าปกปิดตัวเองแบบว่ามันเป็นความจำเป็นที่เราต้องหลุดทำหน้าหรือว่า feeling แบบเนี้ยอะไรเงี้ยเออเขาเลยสื่อมาเป็นบอกว่าเป็น
อ๋อ
costume ที่แบบว่า
ฉันขอมองเพิ่มได้ไหม
ยังไง
ขอมองต่าง
ได้
ฉันมองว่าเหมือนน้องแบบเหมือนถูกบังคับอะเพราะว่าถ้าเราเดินไปในห้างคือตอนนี้มันเป็นฐานไอ้นี่ที่แขวนอยู่
เออ เออเออ อ่าอ่า
แล้วมันเป็นแบบมันยังมีป้ายอยู่สมมติเรานึกถึงแบบซาร่าเราเข้าไปอย่างเงี้ยเราก็ถูกสวมใส่โดยที่แบบน้องอาจจะไม่ได้เต็มใจก็ได้ซึ่งอันนี้คือ inner ข้างในอาจจะแบบว่า
เออ เออเออ อ๋อ แบบเออไม่ชอบไม่ชอบเออเออเออ
กวนตีนอะไรอย่างงี้ป่ะแต่ของแกน่าจะเป็นไปได้มากกว่า
เออเออเออก็เนี่ยอ่ะมันสนุกตรงนี้แหละ HIRONO ก็คือจะตีความหมายได้หลายแบบเนาะ
ไม่ได้ secret ไม่ได้ secret ประมาณนี้ทุกค
ไม่ได้สิ เออเออ
นแกไปหาตัว secret ได้เลย
โอเค
ฉันดูในกลุ่มอะประมาณ 3,000 ต้นๆไม่แพงไม่แพงแต่อย่าเพิ่งช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้ใกล้ตรุษจีนแล้วก็เป็น
ประมาณ3,000 บวก ใช่
trick เลยว่าพี่จีนจะขึ้นของราคาทุกอย่างแรงมาก
ถูก
จริงๆก็คือ
แต่ว่าก่อนที่ผ่านมาก่อนสิ้นปีก็คือนี่ก็เพิ่งไปจีนมาแต่ของอ่ะมันจะถูกลงเพราะว่ามันจะแบบเหมือนล้างสต็อกไปก่อนเพราะหลังปีใหม่อ่ะมันจะแพงกว่าเดิมไงครับ
อ่า ใช่ แล้วเพื่อนๆนะครับชอบตัวไหนในคอลเลคชันนี้บ้างรวมถึงได้มาในราคาเท่าไหร่หรือว่าได้
อืม อืม อืม
secret ไหมหรือไปตามหา
เออ
secret ในร้านไหน
เออ
บอกกันได้
บอกได้หรือไม่ก็ชี้เป้าสีเขียนให้หน่อยอยากได้จริง
นะคะก็ประมาณนี้ก็อันนี้เป็นการตีความในฉบับของพวกเราสองคน
เออ ใช่ค่ะ
ที่ไม่ได้ศึกษามาก่อนเลยเป็น feel แบบตรงนี้ล้วน
ไม่มีอะไร เห็นเวลายังอ่านผิดทุกตัวด้วย
ๆ เพื่อนๆมีตรงไหนเสริมหรือเพิ่มเติมลองพิมพ์มาได้เลยนะคะ
อืม เผื่อเราพูดอะไรตรงไหนผิดหรือว่าแบบอยากแนะนำอะไรเราก็แบบสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เนาะ
ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยคือปีนี้มี
ใช่
plan จะทำหลายอย่างมากอยากให้คอนเทนต์มันดูแบบหลากหลาย
จริง หลากหลายเออจะได้ไม่เบื่อกัน
ให้รู้จักเขาเรียกว่าอะไรนะมุมมองของเราในหลายๆช่องในหลายมุม
ถูกถูก Diamond Channel ด้วยนะคะ
แล้วมึงจะทำช่องเมื่อไหร่
เร็วๆนี้แหละเออ
แล้วจะมีผัวเมื่อไหร่
โอ้โหโอกาสทำช่องน่าจะเร็วกว่าผัว <laughs> ดูทรงแล้วเออ
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย